ค่ะสวัสดีค่ะ ก็หายไปนานเลยเนาะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องวัคซีน คือจะฉีดวัคซีนอะไรดี ฉีดอันนั้นก็เหมือนจะตาย อันนั้นก็จะตาย ทำยังไงดี ก็พูดตรงๆนะ ก็หลายคนก็ไปฉีด อย่างเช่นถ้าซีโนแวคเนี่ยก็เป็นเชื้อตาย คือตอนนี้คือตาตัวถ้าตัวเองเนาะ คือจะอยากฉีดเชื้อตาย เพราะว่าเชื้อตายเนี่ยก็จะมีซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนี่ย ซึ่งวิวัฒนาการเนี้ยเราก็ใช้มาหลายนานแล้วไง แบบพิษสุนัขบ้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิวัฒนาการนี้มา แล้วก็พอที่จะแบบรับสภาพได้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่พวกเชื้อเป็นใหม่ๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามัน long term จะเป็นยังไง แล้วก็ข่าวเมืองนอกก็เยอะเนาะว่าโอ้เนี่ยแบบเหมือนเดี๋ยวจะเป็นการลดประชากรโลกหรือเปล่า พอหลายๆปีมามันจะกลายเป็นมะเร็งไหม หรือทำให้แบบภูมิต้านทานในร่างกายแบบเปลี่ยนแปลงไปอะไรเงี้ย ก็นานาจิตตังเนาะ แบบเพื่อน แบบตัวเองอยู่ที่แคนาดาอะไรเงี้ยก็ยังไม่ฉีดเลยนะ ขนาดได้ไฟเซอร์นะ บอกว่าเพราะว่า long term มันจะแบบว่ามันจะไม่ค่อยดี ก็คิดดูแปลกไหมที่อเมริกา คือถ้าใครจะฉีดนี่คือแจกเบียร์จ้า หรือไม่ก็แบบแบบมีถูกลอตเตอรี่ คืออะไรที่แบบ ดูที่แบบเขาแบบตัวแรกแจกแถมนี่แบบแปลกๆนะก็เลยว่าอ่ะถ้าอย่างซีโนแวคเนี่ยมันก็ผลข้างเคียงก็เยอะเนาะ คนก็ตายเยอะเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ฉีดไปแล้ว2เข็มก็ boost แบบประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ไม่รู้ว่ามันดูก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็ยังติดอีก ก็จริงอยู่แล้วว่าการตาย แต่ไม่ได้ไอ้การแบบว่าคือแค่การตายไม่ได้การติด ตอนนี้เขาก็ให้พวกที่ซีโนแวคเนี่ยก็ฉีดเข็ม3แล้วนะ แล้วคิดดูว่าเข็มเดียวเนี่ย เราก็มีความเสี่ยงจะตายอยู่แล้วอ่ะ แล้วเราจะรับไหวไหมอ่ะกับความเสี่ยงตรงนั้นนะเนาะ ส่วนแอสตรานี่ก็ตั้งใจว่าจะไปฉีดแอสตรานะ แต่ปรากฏว่าแอสตราก็ไข้จะไข้ขึ้นไข้ขึ้นกันสุดชีวิตเลย ห่มผ้าห่ม3ผืน ที่ไม่ออกข่าวก็เยอะนะ ที่แบบผมแบบ admit เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เต็มไข้เลยอ่ะ แล้วก็แบบคนก็ตายเยอะเยอะกว่าซีโนแวคอีก ตัดไปจ้ะ ก็ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือว่ากลับแคนาดาไปฉีดเนาะ ไปฉีดอะไรเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกว่ากลับมาก็ต้องมากักตัว 14 วันอีกอ่ะ มันไม่มีอะไร perfect นะ พุ่งตรงอ่ะ คือจริงๆตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยก็คือมีความสุขกับการกินอยู่นู่นนี่นั่นเลย ก็มีข้อเสียอันนี้ ก็ไม่เป็นไร เพราะทุกที่ก็มีข้อดีข้อเสียเราก็รับได้ ถือว่าคุ้ม เพราะเราชอบกิน <laughs> อะไรอย่างงี้ แล้วก็ทีนี้แบบ ทำไมวันนี้หน้าม้าเตอ ตัดหน้าม้าเตอเองเนาะ อะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็พอเสร็จ ก็เลยว่ารอซิโนฟาร์มก็ให้แบบเหมือนพ่อเป็นแบบเจ้าของกิจการหจก.อะไรเงี้ย ขอไปให้ลูกน้องด้วย เพื่อนด้วยอะไรเงี้ย ก็รอผลอยู่ แต่เขาบอกว่าอีก 2-3 อาทิตย์ก็จะเปิดให้กับแบบบุคคลทั่วไปนะคะ ก็อย่างนั้นก็รอดีกว่าเนาะ เพราะถือว่าซิโนฟาร์มก็เป็นเชื้อตาย เพราะมีซิโนแวคกับซิโนฟาร์มอะไรเงี้ย ก็รอไปอะไรเงี้ย ก็คือเอาจริงๆนะ ถ้า คือมันไม่ได้ติดง่ายปานนั้นน่ะ คือถ้าสมมติว่าเนี่ยเราทุกคนเนี่ยระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ติดหรอก ถ้ามันจะติดนะ ป่านนี้ติดกันเป็นแสนแล้วน้องนึกภาพดิ คือแบบ แม่ค้าแม่ขายหรือใครๆก็แล้วแต่เขาก็ใส่หน้ากากแบบเจลล้างหน้าอะไรอย่างงี้ทั้งหมดใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใส่กันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เอาเขาก็อยู่กันได้ ทำไมมันติด 2-3 พันคนน่ะ ถูกปะ ก็เข้าใจว่ามันก็เสี่ยงแล้วแต่แจ็คพอตอะไรเงี้ยดังนั้นนะคนที่ตายของโควิดแต่ส่วนใหญ่นะคือจะแบบเป็นโรคประจำตัวไงแล้วก็จะอายุมากแต่ไอ้วัคซีนเนี่ยอันนี้มาคิดดูนะแต่วัคซีนนี่คือแบบแข็งแรงดีๆก็ตายนะเธอทหารตชดแบบแข็งแรงปานพญาช้างสารเนี่ยก็ตายอ่ะสงสารเขามากเลยก็คิดว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราแบบเรารอดีกว่าไหมอ่ะเพราะว่ามันเสี่ยงอ่ะแล้วตายไว้นะฉีดเช้าตายเย็นเลยอ่ะแบบแน่นหน้าอกบึ๊บบางคนก็บอกเหมือนตะปูตอกอยู่ตรง หัวใจเนี่ยไม่ใช่พระเยซูเจ้านะจ๊ะมาตอกตะคงไอ้ตะคงตะไคร้ไม่ใช่ปอกตอกอะไรตรงหัวใจมันไม่ใช่เรื่องแล้วอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะคิดเนาะอันนี้ก็คือสำหรับตัวตัวเองเนาะอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนคิดกันว่า สู้ๆกันไปอะไรเงี้ยก็รู้ว่า มันก็ต้องผ่านกันไปให้ได้เนาะแต่อย่างว่าก็คือทุกคนต้องพยายามแบบ สวดมนต์นั่งสมาธิออกกำลังกายเดี๋ยวเป็นโรคซึมเศร้าเศร้าซึมส้วมซึมอะไรไม่ดีนะเพราะว่าเพื่อนครูก็ไปเป็นละนี่ครูก็วิ่งจนแบบทั้งหมดโควิดก็ลงแข่งโอลิมปิกได้แล้วอะ <laughs> เล่นฮูลาฮูปจนเอวเหลือ24อะจ้ะค่ะก็ต้องสู้กันไปด้วยกันแต่ก็คือ happy อะวันหนึ่งก็ขับรถไปซื้ออาหารถุงสองถุงซื้อวันต่อวันแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองเนาะอะไรเงี้ยระวังอย่างที่บอกก็คิดดูให้ดีมันเป็นทางเรื่องของแต่ละคนอันนี้เป็นความคิดเห็นของตัวเองเนาะโอเคจ้ะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิป ในคลิปหน้าจ้ะค่ะขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบาย